ผมกำลังจะบอกให้คุณรู้ว่าอาเซียนจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจแซงจีน คาดว่า 10 ปีจากนี้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเฉลี่ยทั้งภูมิภาคจะอยู่ที่ 5.1% โดยมีพระเอกอยู่ที่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ แล้วก็อินโดนีเซีย ส่วนจีนนั้นจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 3.5-4.5% เท่านั้น รายงานของ Southeast Asia Outlook 2024-2034 ที่เผยแพร่โดย Angsana Council บริษัทที่ปรึกษา Bain & Co และธนาคาร DBS ของสิงคโปร์ บอกว่าอาเซียนมี 2 ปัจจัยหลักที่ทำให้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจดีก็คือ 1. ประชากรที่กำลังเติบโตจากเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และก็อินโดนีเซีย หมายถึงตลาดที่มีขนาดใหญ่ขึ้น 2. ทุนทั่วโลกกำลังกระจายการผลิตออกนอกจีน โดยเฉพาะการผลิตเทคโนโลยี พลังงาน เซมิคอนดักเตอร์ และ Data Center ไม่ใช่แค่ทุนทั่วโลกนะครับ แต่ทุนจีนเองก็หนีออกนอกประเทศเช่นกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการกีดกันทางการค้าจากชาติตะวันตก ซึ่งอาเซียนเนี่ยได้รับอานิสงส์นี้ไปเต็มๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย นี่คืออัตราการเติบโตนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขผลรวมทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP แม้อาเซียนจะมีอัตราการเติบโตที่แซงจีนมาแล้วก็ตาม แต่ GDP ของจีนเนี่ยอยู่ที่ 17.5 ล้านล้านดอลลาร์ เรียกว่ามากกว่าอาเซียนเนี่ย 4-5 เท่าด้วยกัน ย้อนมาดูประเทศไทยนะครับ รายงานนี้คาดการณ์ว่า 10 ปีจากนี้ ไทยจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 2.8% เท่านั้น เรียกว่าน้อยกว่าภูมิภาคโดยรวมอีก แล้วอะไรเป็นปัจจัยที่น่าห่วงสำหรับประเทศไทย จากรายงานของ KKP ระบุไว้ครับว่า ปัจจัยแรกคือเรื่องของแรงงาน เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ส่งผลให้กำลังซื้อในประเทศลดลง และก็แรงงานที่หดตัว ปัจจัยที่ 2 คือผลิตภาพอยู่ในช่วงขาลงครับ มาจากปัญหาคุณภาพการศึกษานำไปสู่คุณภาพแรงงาน การขาดการลงทุนทั้งภายในประเทศ และการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ทั้งหมดเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องแก้ปัญหานี้ครับ
ทั้งเร่งปฏิรูปการศึกษา พัฒนาทักษะแรงงาน เปิดเสรีภาคบริการ แก้ไขกฎหมาย เพิ่มการแข่งขัน เพิ่มผลิตภาพภาคการเกษตร ปฏิรูปการคลัง เร่งหารายได้จากภาษี และรับมือกับค่าใช้จ่ายจากสังคมสูงวัยที่กำลังเพิ่มขึ้น
เฮ้อฟังแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงเลยครับ